โอเคครับกติกาง่ายๆในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ผมจะถามคำถามไปเรื่อยๆแค่ตอบตามความจริงเพราะถ้าหากไม่ตอบตามความจริงเครื่องจะมีเสียงเตือนแบบนี้ ไหนคุณเอลองพูดเรื่องโกหกหน่อยครับ
ผมมีเพื่อนเยอะครับ ผมรวย ผมชอบกินกะเพราจากสับปะรด เอาจริงมั้ยเนี่ย ไหนลองมั่ง ผมชอบถุงเท้าสีชมพู อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อโทษครับโทษครับลืมเชื่อมต่อเครื่องคุณบี
อ่าผมกับ เอ เป็นเพื่อนรักกันมากครับอันที่จริงไม่ค่อยถูกกัน ใช่เกลียดเลยแหละ
โอเคครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า คุณคิดว่าตัวเองสามารถสร้างอะไรให้กับชาติได้บ้างไหมครับ
อืมผมว่าเฮ้ยช้าก็ต้องไม่ได้ดิคือยังไงจะให้ผมเป็นหน่วยรบพิเศษปกป้องประเทศอะไรอย่างนี้เลยไง ผมว่าได้ครับ เอ้าก็เพิ่งอธิบายไป
ถูกต้องครับทุกคนสามารถสร้างอะไรให้กับชาติได้
ไอ้สร้างได้อะรู้แต่คือยังไงมันจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเหมือนทำได้ตอนนี้เลยงั้น เอ้า ลืมเชื่อมต่อไปเนี่ยมันต้องดังดิ
ถูกต้องครับทำง่าย
เฮ้ย ระดับชาติเลยนะ
คุณมาสตูนี้กี่โมงครับ
เอ่อผมว่า
หมายถึงคุณบีอ่ะ
ผมเหรอ จำไม่ได้อะ ประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่ง ก็ได้สิบโมงสามสิบสองนาที
แล้วเรานัดกันกี่โมง
ก็เก้าครึ่ง แปดโมงครึ่งครับ
นี่แหละครับคุณอาจทำชาติเราพังได้
ฮะ
ก็การที่คุณมาสายแบบนี้มาสมมติทำให้กองถ่ายเราเลทไปด้วยรวมถึงพี่ๆช่างไฟต้องมารอตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมาเตรียมจะทำรายการนี้ทำให้เขาไม่ได้กลับไปอยู่กับลูกกับเมียตามเวลาที่กำหนดซึ่งอาจสมมติทำให้พี่เขาไม่สามารถไปร่วมงานวันพ่อได้ทำให้เด็กคนนั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็ทำให้เด็กคนนี้ไม่มีความสุขล้วนเรื่องความคิดที่จะเป็นสิ่งที่เด็กฝันไว้ทำให้เราเสียอนาคตของชาติไปแล้วหนึ่งคน
คุณก็พูดเวอร์ไปอะไรจะขนาดนั้น
ตอนมาคุณขับรถอะไรมาครับ
มอไซค์ไง
จอดทับเส้นทางม้าลายไหมครับ
ก็ นิดหน่อยเลยเส้นนิดเดียวให้ตายเธอยังไม่ได้ตอบเลยด้วยซ้ำโอเคก็ได้ผมห้องทำอะไรเลย
คุณรู้ไหมครับว่ามันผิด
ก็รู้
แล้วทำไมยังทำ
ใครเขาก็ทำกัน เออผมว่าง่ายเองแหละ
การจอดทับทางม้าลายมีโทษปรับห้าร้อยบาทและคุณรู้ไหมครับการจอดทับแบบนั้นมันทำให้คนที่เขาเดินเท้าต้องเดินอ้อมไปอ้อมมาและเกิดอันตรายมากแค่ไหน
แล้วแล้วนี่คือยังไงเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสร้างชาติกับวินัย
ก็เพราะเรื่องที่ผมถามมาทั้งหมดมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับวินัยยังไงล่ะครับทั้งเรื่องของเวลาที่คุณมาสาย
เลทนิดหน่อย
เรื่องที่คุณจอดทับทางม้าลายอีก ทุกคนสามารถร่วมกันสร้างชาติให้น่าอยู่ขึ้นได้ครับ เพียงแค่เริ่มต้นจากการมีวินัยในตัวเอง และถ้ายิ่งทุกคนมีระเบียบวินัย สังคมในประเทศชาติก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณมีวินัยตรงต่อเวลา ทุกคนในทีมงานก็จะไม่ต้องรอคุณ ได้กลับไปตามเวลาที่กำหนดไปเจอครอบครัว เจอลูกเจอแฟน แล้วก็ทางม้าลายด้วย แทนที่คนเดินเท้าจะได้เดินข้ามทางม้าลายดีๆ ก็ต้องได้มาเดินอ้อมรถคุณให้อันตรายขึ้นไปอีก
โอเคเข้าใจแล้วเสร็จแล้วไอเอทำไมไม่ถามมันมั่งอะ
คุณมีนัดอะไรต่อไหมครับ
ก็ไม่นะก็ถึงมาสัมภาษณ์ได้นี่ไง เฮ้ย โอ้แย่ละมีสอบตอนบ่ายโมงนี่หว่า
ใช่ครับ คุณเอเข้าไปเตรียมตัวสอบตั้งนานแล้ว เห็นไหมครับ เขามีวินัยในเวลา
โอ้ก็คุณสัมภาษณ์ผมอยู่นี่ไงผมจะไปได้ยังไง
คุณน่ะมาสายไปสองชั่วโมง คุณเอเขาถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วครับ รู้หรือยังครับ วินัยสำคัญแค่ไหน
โอ้โหจะไปสอบทันไหมเนี่ย
วินัยไม่ได้สร้างแค่ตัวคุณ แต่วินัยสร้างชาติให้น่าอยู่ขึ้นได้ สวัสดีครับ